สวัสดีครับ ผมยอดวัดปากคลองนะครับ ลูกศิษย์หลวงพ่อกวยชุตินทโรนะครับ วันนี้ นะครับพี่ยอดนะครับขอมาชี้แจงนะครับจากดราม่า นะครับหลายๆที่หลายๆหลายช่องทางนะครับที่มาดราม่าว่าพี่ยอดวัดปากคลอง นะครับ มีคนใส่ร้ายว่าผมนะครับได้วัตถุมงคลหลวงพ่อกวยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เยอะได้ยังไง นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต่อหน้าหลวงพ่อกวยนะครับ ในฐานะที่ผมลูกศิษย์หลวงพ่อกวยคนหนึ่งนะครับ ผมขอสาบานต่อหน้ารูปถ่ายหลวงพ่อกวย นะครับ ว่าทุกคำที่ผมจะพูดต่อไปนี้คือเรื่องจริงเท่านั้น ถ้าสิ่งที่ผมพูดต่อจากนี้ไม่ใช่เรื่องจริง นะครับ ขอให้ผมมีอันเป็นไปภายใน สามวัน เจ็ดวัน แต่ถ้าสิ่งที่ผมพูดเป็นความจริง ขอบารมีหลวงพ่อกวย ครูบาอาจารย์ เทพยดานะครับ โปรดบันดลบันดาลส่งเสริมให้ผมมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยตลอดไปนะครับ สาธุ นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ทำไมผมถึงได้วัตถุมงคล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เยอะ ง่ายๆนะครับ ผมแค่ไปเช่าที่วัดนะครับ ผมแค่ไปซื้อต่อจากคนที่ไปต่อแถว นะครับ มีหลายคนเห็น มีพยานเยอะนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ ผมไม่ใช่คนที่ทำเพจวัดนะครับ อันดับสอง ผมไม่ใช่กรรมการที่วัด นะครับ อันดับสาม ผมไม่ได้รับอภิสิทธิ์อะไรเลยนะครับ จากวัดเลย ผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับกิจกรรมใดๆของวัดเลย นะครับ ผมเป็นแค่เซียนพระ ธรรมดาคนหนึ่งที่ไปที่วัดเพื่อจะไปเช่าวัตถุมงคลที่วัดออก นะครับ ต้องการซื้อพระแท้จากวัด ซื้อมาเพื่อเอามาขายทำกำไร นะครับ ชัดเจนนะครับ คำว่าผมซื้อบวกคืออะไรนะครับสำหรับเซียนพระน่าจะเข้าใจ แต่ขออธิบายให้คนอื่นเข้าใจหน่อยว่า การซื้อบวกหมายถึง ผมจะยกตัวอย่างนะครับ มีหนึ่งครอบครัวมีสามคนพ่อแม่ลูกนะครับ ไปต่อแถวตั้งแต่เย็น จนถึงเช้า จนถึงเย็นของอีกวันหนึ่งเพื่อไปเช่าวัตถุมงคลที่วัดที่เขากำหนดให้ นะครับ ผมยินดีที่จะซื้อต่อเขาซื้อบวกเขา ผมยินดีที่จะให้เขาบินต่อหนึ่งคนหมายถึงหนึ่งคนก็คือหนึ่งบิน บินละ สี่พัน บาท เพราะผมคิดว่าผมสามารถเอามาขายแล้วได้กำไร นะครับ ในครอบครัวนี้ไปด้วยกันสามคน งั้นหนึ่งครอบครัวนี้ผมจะซื้อเขาคือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นะครับ ผมมีลูกค้าที่เขาอยู่ทางไกล เอฟ ซี ผมที่อยู่ทางไกลเขาอยากได้ นะครับ ผมสามารถซื้ออาจจะซื้อแพงหน่อย นะแต่ลูกค้าผม เอฟ ซี ผมยินดีที่จะบวกให้เพราะรู้ว่าทุกคนไปต่อแถวที่วัดนะครับ ต้องเหนื่อยนะครับ ที่ผมซื้อบวกเพิ่มจากราคาวัดมานะครับ ราคาวัดที่ผมซื้อเพิ่มมาคือทุกคนซื้อจากราคาวัดเท่ากัน แต่ผมซื้อบวกต่อหนึ่งคน ผมให้เลย สี่พัน บาทต่อหนึ่งคน นะครับ นะครับ พี่ยอดนะครับ มีหลักฐานมีบิลนะมีการจ่ายเงินมีมีพยานนะครับ แล้วก็มีคนที่วัดนะครับ เห็นนะครับ ชัดเจนว่าผมไปซื้อของจากวัดแน่นอน มีสลิปการโอนเงินด้วยนะครับ มีพยาน มีคนเห็นที่วัดนะครับ แน่นอนมีคนเห็นแน่นอนว่าผมไปซื้อนะครับทำไมผมไม่ได้ไปต่อแถว เพราะผมใช้เงินผมซื้อต่อจากคนที่ไปต่อแถว นะครับ อยากให้คนเข้าใจด้วย สิ่งที่ผมทำคืออันดับหนึ่งนะครับ ผมซื้อพระแท้จากวัดเจตนาผมคือไปซื้อพระแท้จากวัด ผมมีลูกค้า ผมยินดีที่จะซื้อบวกราคาเพิ่มราคาให้จากราคาวัด ให้คนที่ไปต่อแถวที่เขาเหนื่อยนะครับ ให้คนละ สี่พัน นะเพื่อเอามาให้ เอฟ ซี ผมที่เขาอยากได้ เห็นไหมครับ เจตนาผมคืออยากได้พระแท้จากวัดนะครับ ทำไมผมถึงมีเยอะ ผมแค่ซื้อบวกเขาแล้วก็ซื้อหลายคน นะครับ ซึ่งอันนี้จริงผมได้จำนวนแค่ไม่เยอะนะครับ ผมได้แค่ร้อยกว่าบิลเอง แค่นั้นเองที่ผมได้ไปไม่ได้เยอะมากมายสำหรับหลายๆคนที่เห็นคลิปว่าผมแบก มันก็แค่เป็นคอนเทนต์หนึ่งที่ใน TikTok ที่ใครๆก็ทำไม่ได้มีเพียงผมคนเดียวนะครับ ที่แบกเป้ไปนะครับ แบกเป้ไปมันเป็นพระบูชามีแค่ไม่กี่องค์ มันมีแค่ไม่กี่องค์นะครับ พระบูชาองค์นึงก็องค์ใหญ่ๆ องค์นึงแค่ สองพันห้าร้อย บาทเอง นะครับ มันแค่เป็นคอนเทนต์เป็นแคปชั่น ผมไม่มีอภิสิทธิ์ใดๆ ภายในวัดโฆสิตาราม ไม่ได้เป็นกรรมการที่วัด นะครับ ไม่ได้เป็นคนทำเพจที่วัดนะครับ ผมเป็นแค่เซียนพระ ตั้งใจจริงเข้าไปเช่าวัตถุมงคลของแท้ๆออกจากวัดเพื่อมาให้ เอฟ ซี นะครับ อยากให้ทุกคนเข้าใจเจตนาของพี่ยอดนะครับ อย่าทำให้พี่ยอดวัดปากคลองและอย่าทำให้วัดโฆสิตารามเสียชื่อเสียงเลยนะ ข้อมูลนี้ข้อความนี้เป็นความจริงทุกคำนะครับ เพื่อความสบายใจของทุกๆคนที่เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อความสบายใจของทุกๆคนที่เกี่ยวข้องนะ ผมขอประกาศเลยนะครับนะครับ ผมขอประกาศเลยตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ผมจะไม่เช่าวัตถุมงคลปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เพิ่มอีกนะครับ ผมได้เท่าไหร่ผมได้เท่านั้นขายไป ถ้าขายหมดก็ไม่ซื้อเข้ามาเช่าเพิ่มอีกนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ผมเหลือรูปถ่าย ไม่กี่บานนะครับ ผมสามารถแจกได้ให้ เอฟ ซี ได้ ผมมีพระบูชาแค่ไม่กี่องค์ที่เหลืออยู่ นะครับ ใครที่ได้พระแท้จากผมไปได้ของแท้แน่นอน เจตนาผมมีแค่นั้นจริงๆ อย่าทำให้วัดเสียหายเลย อย่าทำให้ชื่อเสียงหลวงพ่อกวยเสียหายเลย อย่าทำให้ยอดพระพองเสียหายเลยนะครับ ซึ่งวันนี้มีเซียนพระหลายคนมากนะครับ นะครับ ไม่ว่าวันนี้หรือว่าวันโน้นนะครับ ทุกคนเห็นนะครับ อันนี้จริงทุกคนเห็นนะครับ ว่าผมเนี่ยไปเช่าไปซื้อจากวัดซื้อบวกจากวัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เสียงไปมาก
ผมก็แค่เป็นเซียนพระที่ไปวัดแค่นั้นเองนะเหมือนกับทุกๆคน
ว่า
นะครับ เหมือนกับทุกๆคน ผมไปวัดเพื่ออะไรครับ อันดับหนึ่งเลยไปไหว้หลวงพ่อกวย ไปแก้บนหลวงพ่อกวย ไปกราบหลวงพ่อกวย พา เอฟ ซี ไปฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อกวย ไปทำบุญนะครับ เหมือนกับทุกๆคน อย่า สร้างข่าวให้เกิดความเกลียดชังเลยนะครับ ต่อจากนี้นะครับ ผมขออนุญาตนะครับ ผมชี้แจงแล้วอย่าทำให้วัดเสียชื่อเสียงเลย อย่าทำให้ยอดวัดของเสียชื่อเสียง ถ้ามีกลุ่มนะครับ คือในวันนั้นน่ะมีเซียนพระไปเช่าเยอะมากเหมือนที่ในข่าว
ใน TikTok ก็เยอะ ใน TikTok ก็เยอะ
ใน TikTok ในอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ หลายๆคนไปเช่า เขาทำคอนเทนต์มากมาย
โจมตีสารพัด
นะครับโจมตีผมสารพัดนะครับ แต่วันนี้ผมขออนุญาตประกาศเลยนะครับ ประกาศเลยนะครับว่า อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมไม่ใช่คนทำเพจวัด สอง ผมไม่ใช่กรรมการที่วัด นะครับ สาม ผมไม่มีอภิสิทธิ์ใดๆเลยภายในวัดนะครับ ผมไม่ได้มี กิจกรรมอะไรเกี่ยวข้องกับวัดเลยนะครับ ทุกอย่าง ผมเป็นแค่เซียนพระคนหนึ่งที่อยากจะไปเช่าพระแท้ที่วัดโฆสิตารามมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ผมเท่านั้นเอง นะครับ หลังจากนี้นะครับ ใครที่โพสต์นะครับ ใครที่พิมพ์
ให้ลบ
ทำให้ผมเสียชื่อเสียงนะครับ แล้วถ้าผมเห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุคคล เป็นเพจ หรือเป็นกลุ่มนะครับ ทำให้โพสต์ให้ผมเกิดเสียชื่อเสียง ทำให้วัดเกิดเสียชื่อเสียง โดยเฉพาะตัวผมนะครับ นะครับ ถ้าผมเห็นนะครับ ผมจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ และที่สำคัญนะ ขอทิ้งท้ายไว้ด้วยนะครับ คนแบบผมนะครับ พี่ยอดวัดประคองนะครับ มีทุกวันนี้ได้ด้วยบารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโรนะครับ ไม่มีทางที่จะมีเรื่องเสียๆ เรื่องไม่ดีออกจากพี่ยอดวัดประคอง นะครับ กราบขอบพระคุณทุกๆคนนะครับ เพื่อความสบายใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะครับ ผมจะไม่ซื้อวัตถุมงคลปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้ามาอีก นะครับ และก็จะไม่ขายด้วยในต่อไปนะครับ ผมเหลือรูปพระบูชาไม่กี่องค์เท่านั้นเองนะครับ หลังจากนี้ ก็ขออยู่แบบ คนธรรมดานะครับ ไม่ยุ่งเกี่ยว นะครับ เพื่อความสบายใจของทุกๆคนของทุกๆฝ่าย เพื่อให้วัดสบายใจ เพื่อให้ลูกศิษย์หลายๆคนสบายใจนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ